สวัสดีครับ ผมแสงกฤษดาจำรูนจารีนะครับ แชมป์ประเทศไทยสองสมัยซ้อนปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับปีนี้ครับ เกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ น่าลุ้นมากเลยทีเดียวครับ ด้วยเกมที่มีรถ Honda ลงทำการแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ แค่เพียง สองคันเท่านั้นครับ จากรถทั้งหมด สิบห้า คันนะครับ มีคาวาเพียงคันเดียวและที่เหลือนะครับ เป็นขุนพลจาก
ยินดีต้อนรับนภัสจาตูมครับ
ยามาฮ่าทั้งหมดนะครับ ทำให้เกมการแข่งขันค่อนข้างจะตึงนะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ ที่ออกตัวไปรอบแรกครับสำหรับแสงก็คิดว่าออกไปได้กลางกลุ่มก็พอใจนะกับการออกตัวนะครับ และมีอุบัติเหตุนะครับทำให้แสงต้องเบรก จนรถหยุดเลยครับ เพราะว่าเบนประสิทธิ์และชายันลมพันธ์นะครับ นีโม่แล้วก็หนูนาพาโชคเบนเทนนะครับ ที่เกี่ยวกันล้มนะครับกับห้าคันนี้ทำให้กรรมการ ต้องตีธงแดงเพื่อหยุดการแข่งขันนะครับและ
ก็เรียนเชิญคุณแม่ครับอยู่ไหนครับคุณแม่
เราออกมา restart กันอีกครั้งครับ
แม่น้อง โจอยู่ไหนครับ
ในการออก restart รอบนี้นะครับทำให้แซงเนี่ยค่อนข้างกดดันนะครับ เพราะว่า มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เราก็ต้องพยายาม save ตัวไว้ เพราะว่าเราต้องแข่งอีกหลายสนามครับทำให้การออกตัวในรอบเนี้ยครับ ค่อนข้างที่จะไม่ดีและอยู่ในท้ายกลุ่มครับ พยายามไล่ขึ้นมา จน มาถึงที่สามนะครับ เหลือกันแค่ สมยศพานุพงศ์โออิชิทัศกรและแซงนะครับ เพียงสามคนนี้ เกมค่อนข้างที่จะดูเดือดครับ เพราะว่าที่สองกับที่สามนะครับ ที่หนึ่งเนี่ยจะทิ้งไปห่าง แต่ที่สองกับที่สามถ้าใครดูในเกมนะครับ จะติดกันมาก และแซงกับยศเนี่ยพากันไปจูงกันไปนะครับ เพื่อที่จะไปถึงตูดโออิชิ เร็วมากครับ ภายในประมาณไม่เกินสี่รอบนะครับ ถึงตูดโออิชิได้เร็วมาก หลังจากนั้นยศเปลี่ยนเป็นผู้นำครับ และแซงก็ขยับขึ้นโออิชิมานะครับ ทำให้เหลือเกมการแข่งขันอีก ห้า นาทีบวกอีก สอง รอบนะครับทำให้แซงเนี่ยไล่สมยศพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับ ทุกรอบเลยครับ ติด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 ทุกรอบ จนเหลือ สอง รอบสุดท้ายนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับ เขาแข็งแรงและคุมเกมได้ดีมากนะครับทำให้แซงเนี่ยไม่สามารถแซงได้และไม่ทำและไม่เปิดช่องว่างนะครับ ที่จะให้แซงเนี่ยได้แซงหรือได้ทิมเขาเลยครับ ก็ต้องยอมรับลูกนี้ครับด้วยครับ แล้วก็จบการแข่งขันนะครับ สมยศก็ที่หนึ่งนะครับแซงที่สองและโออิชิก็ที่สามนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เป็นสนามที่สองนะครับ มีฝนเทลงมานะครับ เมื่อช่วงตอนเที่ยงนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามเชียร์แสงกฤษดาจำรูนจารีตแล้วก็ เพื่อนในรุ่นเกรด เอ อีนะครับ และคนที่บาดเจ็บนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้คนที่บาดเจ็บได้กลับมาแข่งในไวๆในเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอด